ทางนู้นแล้วกัน
ครับวันนี้ก็พาน้องออโต้มาทำบุญปล่อยปลานะครับ ให้อาหารปลาครับเยอะแยะเลยครับทั้งปลาทั้งนก โอ้หลายครับ
ไปทางนู้นไง
โน่นไงโน่นโน่น ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เขากั้นไว้เห็นไหมนั่น
เทลงนี่เลย
ฮะ
เทลงไปนี่
ไม่ต้องเทตรงนู้น
ตรงนี้ก็ได้
ไม่ได้ นี่ดูไอ้ปลาตัวใหญ่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอ้าสิปล่อยหมุงไหนเด้อสันปล่อยหมุงนี่โย
เออ
นั่งลุง
ไปตายก็ไม่นกเขาเห็นเหรอ
ว่าจะปล่อยปลาปล่อย ดูสิปลาใหญ่ทำไมเยอะจัง
ก็บอกแล้วอย่ามาปล่อยตรงนี้ปลาใหญ่มันมาทางนี้
จะปล่อยปลา ปล่อยปลาหรือให้อาหารปลาเนี่ย
ตรงไหนมันก็มาหมดเลย
โอ้เยอะมากครับปลา วัดปริวาสครับ
ไปทางนู้นน่ะ นู่นไปทางนู้น
เหมือนกันนั่นละ
ปล่อยนี่ก็ได้
เออปล่อยไปโลด
ใช่
ออโต้ก็เอาเหยื่อไปให้มันกินทางนู้นมันจะได้ไปทางนู้นมันไม่ได้มาทางนี้ล่อมันไปนู่น
ก็รอดดูไอ้ตัวนั้นดิเอา
โอ้
ถ้าผมไปทางนั้นมันก็ไม่ได้
โอ้เยอะมาก เยอะมากครับวัดปริวาสครับ
ไม่ได้มาให้อาหารมันจะรอดไหม
เย้ แน่จริงก็มา
หลายครับ
มันไม่ใช่ที่ปล่อยปลาไง
บรรยากาศครับ วัดปริวาสครับ
ก็จงรอดนะลูกนะ
เอาไปไปปล่อย
ไม่รอดหรอ
คนจะปล่อยปลาไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าปลาที่ปล่อย
ตัวใหญ่กิน
เยอะๆเลย
ตัวใหญ่
สาธุสาธุเอาไปเจ้าจงรอด
ไปแล้ว
ไปแล้วปล่อยปลาไหลไปแล้วเออมันเป็นอ้าปากขาแล้ววะทุกคน
มันกลัวแล้วนะ
ปลาไหล
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
หนีไปแล้ว
โอ้เทจวกลงไปโลด
อ้าว
เออเออ นี่แหละตัวน้อยอะไรสิเสร็จ อ้าปากครับ
มันโดนไปแล้วตัวนึงอ่ะ
โอ้ยให้รอดนะลูกนะ
เฮ้ย ไอ้นี่นี่
เอาเทลงไปโลดเธอจะคิดอย่างไร
มันกินของเราได้ไงวะเนี่ย
ปล่อยปลาครับปล่อยปลา
ปล่อยปลาปล่อยปลาเล็ก
ปล่อยปลาไม่รู้ว่าปล่อยปลาเล็กให้ปลาใหญ่ไม่รู้ ปลาใหญ่ลอยอยู่ข้างล่างนะครับ
นกออกไป
เออ หลายครับ ปลาเข็งปลาเข็งไปแล้วเอออ้าปากครับ โอ้เหลือบ่เนาะ
แล้วมันกินแล้ว
ไม่ตายแล้ว
กินแล้วก็บอกแล้วอย่ามาปลา
เออมันไม่ใช่ที่ปล่อยเนาะ
ก็บอกให้ไปปล่อยตรงนู้น
เรียบร้อย ไม่เหลือหรอกที่ไหนก็ไม่เหลือหรอก
ขอให้รอดนะลูกนะ
ไม่รอแล้ว
นั่นแหละครับสิ้นสุดการทำบุญครับไม่รู้ว่าทำบุญหรือว่าให้อาหารปลาปลาเล็กให้ปลาใหญ่
ทำบุญหรือจะให้ปลาตาย